หนิง ปณิตาโผล่เคลื่อนไหวท่ามกลางถึงอุ๊งอิ๊ง ย้ำชัดโหวตให้คนนี้ หนิง ปณิตาก็โผล่เคลื่อนไหวถึงอุ๊งอิ๊งหลังจากย้ำชัดโหวตคนนี้นั่นเองจากกรณีเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ก็มีมิติศาลรัฐสภาที่มีวิชัยที่ปั้นทีมพิธากลิ่นเจริญต้นถือหุ้นสื่อบีทีที่พร้อมกับให้สั่งและก็หยุดปฏิเสธหน้าที่สสจนกว่ารัฐจะตัดสิน แต่หลังจากนั้นก็มีการรายงานว่ารัฐสภานั้นก็แจ้งว่ารับเรื่องราวกตคุณสมบัตินั่นเองก็มีหุ้นถือนายทิมพิธากลิ่นเจริญต้นนั้นก็ซึ่งเสนอที่อำรองคุณนการแต่ต่อไปเนื่องจากตกนั้นทั้ง 5 คนก็เห็นตรงกันแต่ว่าประกบกับกิจการเป็นสื่อและหากมีการถือหุ้นก็จะเข้ามาขยับคุณสมบัติเป็นสสเป็นจำนวนต้องส่งเรื่องในให้ศาลพฤษภาวิจัยนั่นเองตามพฤษภานามมาตรา 82 ต่อมาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 ก็มีรายงานว่าเวลา 10 นาฬิกานายแพทย์ชลน่านก็ศรีแก้วนั้นก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ได้ลุกขึ้นมาเสนอชื่อนายทิมพิธากลิ่นเจริญต้นหัวหน้าพรรคก้าวไกลซึ่งก็เป็นผู้เสนอมีคุณสมบัติไม่มีคุณสมบัติแต่ก็ต้องห้ามแต่ตามมาตรา 160 นี้ก็มีผู้แสดงตนรับรองนั่นเองแต่การเสนอชื่อนายพิธากลิ่นเจริญต้นทั้งสิ้น 306 และประกอบประธานรัฐก็จะมีโปรดโอกาสให้และต้องมาเสนอชื่อและแทนเนตนายกรัฐมนตรีแต่เพิ่มเติมที่ไม่มีผู้เสนอชื่อจึงมีชื่อของนายทิมพิธากลิ่นเจริญต้นเพียงแค่คนเดียวแต่ก็มีเขาการกิดบ่ายของสมาชิกนั่นเองล่าสุดทางด้านหนิง ปณิตาก็เคลื่อนไหวถึงแชร์รูปภาพของอุ๊งอิ๊งแพทองลานั่นเองซึ่งท่ามกลางไอจีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเกี่ยวกับสื่อว่าอุ๊งอิ๊งก็ยืนยันเพื่อไทยโดยทีมพิธาย้ำเกรงว่าตั้งบัตรและแต่แก้ปัญหาให้กำลังใจทีมพิธาหลังจากถูกตกฟันซึ่งทางด้านหนิง ปณิตาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อีโมจิหัวใจสีส้มและหัวใจสีแดงพร้อมกับอีโมจิยกมือและยกนิ้วให้อีกด้วย